HacLiT。
มา โอ้โห My Hero Academia ในที่สุด รอเลยรอเลยอันนี้ เอาว่าทุกคน ไปไปไป let's go let's go เอ้ยโทโรโรกิ บอกเลยว่ามัน บอกเลย ไปไปกันไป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  โอ้โห airdrop อยู่ข้างหน้าด้วย หน้าเลยหน้านี้ เฮ้ย โดน โดน โอ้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  เออ ต่อยสวย แตกหนึ่งกินยาก่อนกินยาก่อน เลือดก่อน เลือดก่อน โอ้กินนานมาก กินนานมาก โอเค เรียบร้อย โอ้โอ้ต่อยต่อยต่อยต่อ โอ้ ไหนวะ โอ้โอ้ไฟ โอ้ เมาเลดี้เอ้ย นี่แช่เลย อยู่ไหน เออ โอ้ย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  ไหนวะ โอ้ไปไม่ได้โอ้ติด อยู่ไหนอยู่ไหน สวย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  เก็บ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 ไฟโอ้โหโทโรโดกิ ไม่นะ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยกูโดนเอ้ยเพื่อนช่วยก่อน มาลงไหนกันดีลงไหนกันดีเฮ้ยข้างบนเหรอ บนเปล่าบนเปล่าตรงไหนตรงไหนไปเลยไปเลยโอ้ยโอ้ยคนโคตรเยอะ ใส่กินยับแน่นอนดูทรงดูทรง เออโดน ระเบิด เออเรียบร้อยโดน ไหนเก็บอันนี้มาก่อนเก็บอันนี้มาก่อน ไปไหนละไปไหนละนู่น ล่วงล่วงล่วงเอ้ยล่วงแล้วล่วงแล้ว เออ กิโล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 ไปแล้วจ้า โอเคไปยากันเอาเรื่องอยู่บอกเลยไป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  วู ไหนมีใครอีก เฮ้ยนี่ เฮ้ยระเบิดสวยโดนแล้ว อยู่ไหนละ โหมันระเบิดควันอยู่ไหนกันเนี่ยอยู่ไหนกันวะ โอ้ยมองไม่เห็น
敵の攻撃を気をつけてちょうだい。
เดี๋ยว โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ダウンしたわ。
อยู่ไหน โอ้ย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 โหหนีก่อนไม่มีใบชุบเลย โอ้โหอันนี้หาละ วู้ ปัสอัลต้าวู้ฮู้ เรียบร้อยตายตายตาย เฮ้ยชุบใบชุบใบชุบ โอ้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 
ありがとう。
เรียบร้อยโอ้โหเอาเรื่องโคตรแบกบาคุโกคนนี้วู้ เอาเรื่องจัดเลย กินยากัน โอ้ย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 โอ้โห มันเอาเรื่องว่ะต้องหนีก่อน
私はこっちへ向かうわ。
โอ้โหตามันยันนี่ สุดๆไปเลยวะแก สู้ๆ เอาว่ะสปีดเตอร์เขาสู้กัน เราดูพี่เคโรโรเราก่อนอ้าฮะลมคู่ ชิหาแล้วเดี๋ยวได้ลุกแล้วเดี๋ยวได้ลุกแล้วเดี๋ยวได้ลุกแล้ว ได้ลุกแล้วชุบเลย ได้ลุกแล้วชุบเลย
まだいけるわ。
เออชุบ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 จะชุบหรือเปล่าอ๋อมันต้องไปเก็บก่อนนี่ว่า เอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ยจะออกมาเอาเหรอ เฮ้ยเกินเกิน หมอกบีบหมอกบีบ กินยากินยากินยา โหชุดก็เด่นเด่น โอ้ถ้าชุบก็จะโดน
元気になったわ。
เดี๋ยวนะไม่ได้เก็บชุบมาอ้าว เก็บแต่ของ มาแต่เก็บชุบไม่ได้ อ้าวเฮ้ยแล้วโอ้เพื่อนฉันไม่ได้เก็บมาเหรอเนี่ยโอ้ย บ้าเอ้ย cheer up cheer up วู้ เรามาละเรามาให้กำลังใจเพื่อนๆกันครับ ดูซิว่า จะสามารถชนะแบบนี้ไปได้หรือไม่โหสู้กันยับสู้กันยับ จังหวะนี้ฝ่าย A น็อกไปแล้วคนหนึ่งครับฝ่าย A ฝ่าย B กำลังโหสู้กันดุเดือดมาก ก็บอกเลยว่า ฝ่าย C นี้กำลังหา ช่อง ในการที่จะเข้าไปสอดอยู่เฮ้ยจังหวะนี้แหละโอ้โห เคโรโรเรา ถือว่าทำผลงานได้ดีครับกับการตอดไม่ให้เขาได้กินมาดูฝ่าย speeder ของเรากัน ฝ่าย speeder ของเรากำลังฟาร์มของอย่างจะจดจะจ่อ และขี้เคโรโรเราเกิดการ fighting แล้วครับโอ้โหจังหวะนี้ เอายังไงโอ้โห เจอ combo กลางอากาศเข้าไปถือว่า เจ็บพอตัวแต่ก็ไม่หวั่นครับใช้การหายตัวนี้ในการหนีไป ตั้งหลักใหม่โอเค ถือว่ามันดื่มกันหนึ่งอึงใจโอเค โอ้ยพี่เคยเราชิบหายแล้วครับจังหวะนี้ ศัตรูเจอตำแหน่งแล้วล้มไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดนซ้ำอย่างรวดเร็ว speeder เราจะทำยังไงเพื่อนโดนขนาดนี้ โอ้โหต้องบอกเลยว่าสูสีกันมากครับเพราะเหลือแค่2ทีมสุดท้ายก็คือฝั่งเรากับฝั่งเขา speeder เราล้มไปเป็นที่เรียบร้อยเป็นเรื่องน่าเสียดายกับ speeder เราด้วยนะครับเดี๋ยวนะพี่เคโรโลเรายังอยู่พี่เคโรโลเรายังอยู่ เคโรโลเคโรโลเคโลเคโลเคโลกินเข้าไปครับหนึ่งอึกใจ เหมือนจะมีกำลังหาตัว อีกคนหนึ่งแต่เหมือนจะเห็นหรือไม่เจอ หรือเจอ ทำการหลบแต่หลบไม่พ้นลอดสายตาโอ้โห ถือว่าเสียดายไป เหมือนจะหลบได้ครับแต่ไม่ได้นะครับเจอเพื่อนซ้ำมาทันที โอ้ฝั่งเขาเหลือ3นี่เป็นเรื่องที่น่าเสียดาย เกมเซโต ออกไม้ที่ทุกคนถามหามาแล้วไงล่ะดูออกไม้เรากันครับว่าจะทำผลงานได้ดีขนาดไหน Let's go โอ้ส่วนน้ำเปิดมาก็ส่วนน้ำเลย อยู่ไหนวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหมัน ไปไหนละไปไหนละ เออ เรียบร้อยตาย โอ้โหโอ้โอ้โอ้ออไม้โดน โอ้โหแม่งลุมออไม้กัน โอ้โหมึงลุมออไม้กันอ้าฮ่า ฮีโร่อันดับหนึ่งกูเลยเป็นขี้เลย เฮ้ยมาแล้ว ฮีโร่อันดับหนึ่งมาแล้ว โอ้เพื่อนโดน โอ้ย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  โอ้โห โอเคโอเคโอ้ยดาบี้โอ้ยมึงแรงไปโอ้โห โอเคครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับเกม Hero My Hero Rumble นะครับก็เกมนี้ Hero Academia แหละนะครับก็ถือว่าน่าจะได้อะไรสนุกๆไปกันนะครับผมก็ช่วงนี้มีทำงานเยอะนะครับก็ใกล้สอบแล้วด้วยก็ งานเยอะนิดนึงนะครับ ก็จะพยายามเอาคลิปที่ดองๆมาอยู่เนี่ยมาลงให้หมดนะครับแล้วก็เอาคลิปนี้มาคั่นไว้ก่อนเนาะโอเคสวัสดีขอตัวลาแล้วใครที่ชอบอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมสวัสดีไปละเจอใหม่ part หน้าสวัสดีบ๊ายบายครับบ๊ายบาย